สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ .com นะครับพามาชมวิลล่านะครับบรรยากาศวิวภูเขาสนามหญ้าเขียวๆร่มรื่นแบบนี้ที่นครนายกนะครับผมห่างจากเขื่อนขุนด่านประมาณ 5 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม บ้านหลังนี้ครับจุดเด่นคือราคาไม่แพงและได้ที่พื้นที่บริเวณเป็นไร่เลยครับแล้วก็เจ้าของบ้านน่ารักมากเลยครับแล้วก็มีบริการนะครับ ล่องแพ ขี่ ATV เล่นกิจกรรมต่างๆเนี่ยครับสามารถติดต่อที่เจ้าของบ้านได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีรถมารับให้ที่บ้านเลยครับ แล้วก็สมมติแจ้งล่วงหน้านิดหนึ่งแล้วมีบริการหมูกระทะมีบริการอาหารต่างๆคือที่นี่เจ้าของบ้านน่ารักคุณป้าคุณลุงเขาดูแลกัน2คนนะครับแต่จะสั่งอะไรเราก็ต้องสั่งล่วงหน้ากันก่อนนะครับไม่สามารถสั่งได้ทันทีใครจะได้เอาไปเตรียมให้นะครับก็คือเหมือนมาอยู่บ้าน ญาติละกันนะครับผมเพราะว่าที่นี่ข้างๆบ้านจะตกแต่งน่ารักมีฟังก์ชัน ก็คาราโอเกะอะไรค่อนข้างครบเลยครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโซน outdoor ของห้องรับแขกนะครับตรงนี้จะไม่มีแอร์มีพัดลมหลายตัวครับแล้วก็มีที่นั่งนะครับจะเป็นวิวแบบนี้เลย เขียวๆอย่างเงี้ยครับ น่ารักครับตกแต่งน่ารักแล้วก็ มีโต๊ะบอลครับผมแล้วก็มี คาราโอเกะด้านล่างสำหรับฟังเพลงด้วยครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้นะครับแยกโซนเปียกแห้งแล้วก็ที่นี่จะมี3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอนตรงนี้ครับจะเป็นเตียงเสริมแบบนี้เลย นี่ครับมีทีวีด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันครับชั้น2นะครับจะเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับผมด้านนอกจะเป็น terrace ออกไปค่อนข้างกว้างเลยครับ เนี่ยฮะข้างนอกเป็นลานนั่งเล่นชิลๆหน้าหนาวบรรยากาศดีมากครับวิวภูเขาแบบนี้เลย นะครับ แล้วด้านในด้านนอกทำไมเมื่อกี้ทำไมต้องมีประตูใช่ไหมฮะตรงข้างบนนะครับจะเป็นห้องคาราโอเกะสมมติว่าตอนวันร้อนๆครับอยากจะเปิดแอร์ทำกิจกรรมร้องเพลงได้อีกชุดหนึ่งอยู่ด้านบนนี้นะครับแล้วก็ มีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะครับจะได้พร้อมเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงเป็นเตียงขนาด6ฟุตนะครับ มีเตียงเสริมกลางโชว์ไว้1ที่พร้อมห้องน้ำในตัวครับผม แยกโซนเปียกแห้งเช่นเดียวกันครับแล้วก็ไปดูห้องนอนห้องที่3กันครับ ห้องนอนห้องสุดท้ายจะอยู่ตรงข้างกันเลยครับมีห้องน้ำในตัวเช่นกันกลางเตียงเสริม ไว้เหมือนกันเตียงขนาด6ฟุตเหมือนกันครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนตกแต่งคล้ายๆกันเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของครัวกันครับ เนี่ยครับออกจากตัวบ้านมาตอนนี้จะเป็นอยู่ในส่วนของครัวนะครับตอนนี้จะมีที่นั่งเล่นแล้วก็มีชุดทานอาหารอยู่2ชุดนะครับ ตอนนี้จะมีพัดลมด้วยนะครับตรงโซนทำกับข้าวจะเป็นโซนนี้นะครับจะมีเตาแก๊สอุปกรณ์ครัวอะไรให้ค่อนข้างครบเลยครับแล้วก็ที่นั่งก็จะเป็นตรงนี้มีตู้เย็นอีกชุดหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ มีหม้อหุงข้าวมีชุด เครื่องปิ้งขนมปังให้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกัน นะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เว็บไซต์บ้านพักpoolvillathailand.com ได้เลยนะครับขอบคุณครับ